Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets.
ตอนนี้เราเดินมาถึงรถแล้วนะครับ เนี่ยครับไปด้วยเวฟเนี่ยแหละ เรา มาคนเดียวครับ แบบ ปกติก็ ถ้าเอาปกติก็มาคนเดียวอยู่แล้วนะครับ โซ่ก็ยานดูดิ โซ่ก็ยาน ไปครับเดี๋ยวเรา พา ไปอีกเจดีย์หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะขี่ ถ่ายไปทีละนิดทีละนิดให้ดูนะครับ ไป ขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะครับ สตาร์ทลง ไปกันครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกเจดีย์หนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่อีกเจดีย์หนึ่งดิอีกหลายเจดีย์เลยนะครับ ดูลำบากมากเลยถือกล้องก็ถือคนเดียว
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
พระเจดีย์สิริมหามายานะครับ จอดรถไหนจอดรถนี่ได้ไหม เอ้ยจะไปจอดนู่นดีกว่า ไปจอดนี่ดีกว่าแล้วครับ ไป เดี๋ยว พาดูกันนะครับ ขึ้นได้นะ อ๋อ นี่นะครับ อันนี้น่าจะตำบลแรก เจดีย์ สิริมหามายานะครับ สวยครับ เป็นเจดีย์สีทองนะสวยเลย นี่เป็นน่าจะ ไม่รู้ดิ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ เป็นหลักอะไรสักอย่างครับสร้าง นี่ครับ ตามต้นไม้ก็จะมีแบบ น่าจะเป็นพันไม้หรือเปล่า นะ ต้นนู้นก็มีนะครับ ต้นนู้น นี่ก็มีครับ ไอ้นู้นก็รถเรา <laughs> นี่ครับป้ายอยู่นี่ครับ ป้ายอยู่นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลหรือเปล่า นี่ครับป้าย เจดีย์สิริมหามายา ปีพ.ศ. 2542 ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ โอ้วิวสวยครับทางนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไป ตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็เลยจะพูดดังนิดนึง แต่ไม่แน่นะครับ ทาง เจดีย์อื่นก็อาจจะมีคนก็ได้ครับ ไป ไปกันเลย เอาตั้งขึ้นยังวะ เอาขึ้นแล้ว ไป ไม่มีรถนะครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวครับเป็นวิวนะครับตรงนี้ นี่ศาลาอโศกมหาราช อ่านถูกไหม ถูกแหละ เป็นวิวนะครับช่วงนี้ ถ้ามาก็คนหน้าก็จะเยอะแบบนี้ เป็นวิวอะไรต่างๆ เดี๋ยวพาชมวิว มันมีที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะ ก่อนทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงไป เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวพาลงไปดูนะครับว่า ไอ้ตรงโน้นนะครับ มันคืออะไร ทุกคนเห็นนะครับ เห็นสะพาน นู่นไหม เฮ้ย ไม่ใช่สะพานดิ เหมือนเป็น สัน เป็นทางนะครับ ไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเจดีย์ ที่3
เอาเปมาปูก็ได้หนวดปูที่ขายก็ได้
กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส <laughs> โฟกัสละไป ห้ามรถขึ้นนะครับตรงนี้ เพราะว่าเขานี่มากันไว้ น่าจะห้ามรถขึ้น นี่ครับเจดีย์ สวยครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมทำไมที่ผมถึงชอบ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ มันได้เจออะไรสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ดูสูงมาก เหมือนเจดีย์ที่อยู่อินเดียครับ ทุกคนเคยเห็นปะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมว่าเหมือนนะ เข้าได้นะ ที่นี่เข้าได้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะครับทางเข้าอยู่ทางนี้นะครับ นี่ครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์อินเดีย เดี๋ยวพาเดินรอบๆกันนะครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยครับก็จะเป็น เนื้อหาอะไรต่างๆนะ ถ้า stop ทันก็ stop เอานะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครอยากอ่านนะครับ ก็ stop เอาเลย เห็นนะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไป ข้างในกันนะครับ อันนี้เป็น เจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ เดี๋ยว ถอดรองเท้าก่อนครับโอ้ สวยครับข้างในสวยมาก แต่เสียงกล้องนะ ข้างบนขึ้นไปได้หรือเปล่า น่าจะขึ้นไปได้อยู่นะครับแต่ว่า ไม่ขึ้นดีกว่าไม่กล้าขึ้นไปแล้วครับ บางทีเขาอาจจะไม่ให้ขึ้นนะครับ เดี๋ยว ไว้พาแป๊บนึงครับเดี๋ยวพาชมรอบๆเหมือนเดิม ไป นะครับ นี่ไง เนี่ยครับรูปที่ผมบอกครับเหมือน ที่อยู่อินเดียเลยครับ อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าที่อินเดียหรือเปล่านะ ใช่นะครับใช่ พุทธคยานนะครับ พูดชื่อถูกไหม ครับถ้าพีพีถูกๆเลยก็แก้ให้ด้วยนะครับ ที่อินเดียนะครับ นะครับ สวยมาก ข้างนอกก็สวยแล้วนะครับข้างในก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับ เจดีย์นี้นะครับ ก็ถ้ามาก็ลองมา อ่านกันดูได้ เดี๋ยวพาดูอินเสิร์ต นะครับของเจดีย์นี้ไปกัน